เอามาดูในข้อนี้ครับ หนึ่งจุดเจ็ด t บวกแปดนะครับลบ หนึ่งจุดหกสอง t นะครับ บวกอ่าเท่ากับ ศูนย์จุดสี่ t บวกไอ้ลบ ศูนย์จุดสามสอง บวกแปดโอ้ยาวเป็นกิโลเลยนะครับมาดูครับว่ามีตัวแปร t กี่ตัวเนี่ยมีตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ผมขีดไว้เลยนะครับจะได้เห็นชัดๆนะครับเดี๋ยวเราย้ายตัวนี้นะครับไปอยู่ฝั่งนู้นนะครับตัวเลขไปอยู่ฝั่งนู้นหมดเลยนะครับ ที่เหลือตัวแปร t ก็ยังมาอยู่ฝั่งนี้นะครับ เอามาดูเลยนะครับ หนึ่งจุดเจ็ด นะ หนึ่งจุดเจ็ด t นะครับ อันนี้ตัวนี้เว้นไว้นะนะลบ หนึ่งจุดหกสอง t นะ เท่ากับ เท่ากับ เท่ากับเดี๋ยวเราย้ายตัวนี้ไปเลยนะครับตัวนี้ไปเลยนะครับจะได้หมดข้างนี้ไป อันนี้เป็นบวกแปดพอย้ายไปก็เป็นลบแปด นะ พอย้ายไปก็เป็นลบแปด แล้วตัวนี้ละครับ นะสามตัวนี้หมดแล้วนะด้านนี้เหลือด้านนี้ด้านนี้อะไรครับ ศูนย์จุดสี่ t นะครับย้ายมาเป็นลบ ศูนย์จุดสี่ t นะครับ แล้วไงต่อครับ ตัวนี้ชักลงมาใช่ไหม ศูนย์จุดสามสอง นะครับ แล้วเนี่ยแปดบวกแปด นะครบไหมนับดูสิครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกเห็นไหม ตรงเรียบร้อย นะครับคราวนี้เรามาดูเลยว่าเราเราทำอะไรได้บ้าง อ่า เอาแปดตัดแปดได้เลยไหมอ่าแปดตัดแปดได้เลยนะครับมาดูอะไรอีกอันนี้ แสดงว่าตรงนี้เราได้อะไรแล้วครับ ฝั่งนี้นะเอาฝั่งนี้ก่อนได้ลบ ศูนย์จุดสามสอง นะพอแปดตัดแปดไปแล้วนะครับ ด้านนี้นะครับเนี่ย เราก็จะมา หาค่าของมันเลยนะครับลบ หนึ่งจุดเจ็ด t นะครับกับลบ หนึ่งจุดหกสอง t แล้วก็ลบกับ ลบ ศูนย์จุดสี่ t นะครับอันนี้กดเครื่องคิดเลขแล้วได้ลบ ศูนย์จุด สามสอง t นะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้พอเห็นอย่างนี้ปุ๊บเราทราบค่าอย่างนี้แล้วแสดงว่าลบ ศูนย์จุดสามสอง t เนี่ยทำไมครับคูณอยู่กับตัว t อยู่ใช่ไหมครับ ศูนย์จุดสามสอง เนี่ยลบ ศูนย์จุดสามสอง เนี่ยคูณกับ t อยู่เพราะฉะนั้นถ้าเราต้องการหาค่า t ทำไงครับ ย้ายจากคูณกลายเป็นหารใช่ไหมครับก็จะได้อะไรครับ ศูนย์จุดสามสอง ด้านนี้นะครับส่วนด้วยลบ ศูนย์จุดสามสอง นะ ตัดกันได้ไหมเนี่ยตัดกันได้เหมือนกันตัดกันเหลือหนึ่งครั้งหนึ่งครั้งเพราะฉะนั้นเครื่องหมายเป็นเป็นอะไรครับเป็นบวก เพราะฉะนั้นก็จะได้ t มีค่าเท่ากับหนึ่งเป็นคำตอบของข้อนี้ ไม่ยากนะครับนะครับจากคูณย้ายไปกลายเป็นหาร นะครับ ตัดกันได้คำตอบเป็นหนึ่ง โอเคนะครับ